วันนี้อาจารย์ได้มาเจริญพุทธมนต์ที่ร้าน Bluefin นะ ซึ่งเป็น ร้าน ที่ให้ความอุปถัมภ์ค้ำชูกับวัด เทศศาสนคุณใน ฟลอริดาแห่งนี้โดยมีท่านอาจารย์สรวิทย์ เป็นเจ้าวาด เป็นประจำปีนะ ให้พวกเรานั้น ทำบุญประจำปี เพื่อ เป็นฝันเป็นกำลังใจให้กับ ร้านอาหารไทยของเรา ที่มาทำธุรกิจ ร้านอาหารไทยในฟลอริดาแห่งนี้ ก็นับว่าเป็นบุญวาสนาบารมีของพวกเรา ที่ได้มีพระเจ้าพระสงฆ์ ให้พวกเราได้มา ทำบุญสุนทานการกุศลประจำ ซึ่ง โยมโตโน่และโยมปูนี่ ตั้งแต่เริ่มอุปถัมภ์ประถาก วัดวาศาสนามา ก็อยากให้หลายคนที่ดูในรายการนี้ ดูเป็นตัวอย่างว่าร้านอาหารไทยของเราไม่ว่าอยู่ในประเทศใดก็ตาม นะ อาศัยบุญทานการกุศลนี่แหละ ทำให้ธุรกิจ เจริญก้าวหน้า บุญเราก็ทำ ธุรกิจเราก็ทำ ซึ่งอาจารย์ใช้คำว่าบุญ and business พอจิตใจเราเกิดความสงบร่มเย็นชุ่มชื่นในจิตใจของเราแล้ว ธรรมชาติของญาติโยมนั้น ต้องทำมาหากินเพราะมีครอบครัวผัวเมีย แต่ส่วนหนึ่งนั้น พระพุทธเจ้าได้สอนให้เรา ประกอบ อาชีพการงานแล้วหนึ่งส่วนนั้น ท่านใช้คำว่า ไป ฝังดินไว้ นะ อันที่หนึ่งก็คือ ให้กับปากงูเห่า นะ ก็คือครอบครัวผัวเมียนั่นแหละเห็นไหมครอบครัวผัวเมียเราบ่นเพ้อ ลำพันกันนั่น นั่นแหละใส่ปากงูเห่าใช้หนี้เก่า ใช้หนี้เก่าคือพ่อแม่ นะ ใช้หนี้ใหม่คือลูกเต้า ใช้อย่างหนึ่งก็คือข้าทาสบริวาร ญาติสนิทมิตรสหาย ใช้อย่างหนึ่งก็คือฝังดินไว้ บุญทานการกุศลนั่นแหละคือการฝังดินไว้นะทำไมพูดอย่างนั้น บุญทานการกุศลนั้นฝังดินไว้แล้ว เมื่อเราเกิดภพใดชาติใดเราก็ขึ้นเอาไปขุดเอาไหของเราที่เราฝังดินไว้นั่นแหละ ขึ้นมานี่ความหมายของท่าน เป็นปริศนาธรรม แต่ในโลกทุกวันนี้สังคมโลกโซเชียลยุค 5G แล้วเนี่ย เราก็ต้องดูเป็นตัวอย่าง เราอย่าคิดว่าเราจะอยากได้อย่างเดียวนะ บางอย่างนั้นขยัน แต่ก็ไม่มี ความเจริญรุ่งเรือง เพราะอะไรเพราะไม่มีคุณธรรม นะ นายจ้างก็ไม่มีคุณธรรม ลูกจ้างก็ไม่มีคุณธรรม ฉะนั้นคุณธรรมนี่แหละ คุณธรรมคืออะไรล่ะพูดไปมันกว้าง คือความเห็นใจเขาใจเรา แต่ก่อนเราก็เป็นลูกจ้างเขา ต่อมาเราก็เป็นนายจ้าง นะนี่อย่างนี้เป็นต้นเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน ซึ่งอาจารย์พูดในหลายที่หลายแห่งว่าทุกคนวินวิน นะ อยู่ด้วยกันได้ โดยการไม่เอารัดเอาเปรียบกัน ไม่ บีบบี้ซี่ไฟกัน นะไม่ข่มเหงกัน ไม่วางตัวเป็น นายเป็นบ่าว ลูกจ้างก็เหมือนกันน่ะถ้าคิดว่าเรา ทำเพราะหน้าที่ เงินเดือนอย่างนี้ มันก็ถูกแต่ไม่ถูกทั้งหมดถ้าถูกทั้งหมดก็คือว่ารักที่ของเรา ถือว่าบ้านนี้เป็นบ้านของเรา ร้านนี้เป็นร้านของเราท่านนายจ้างอยู่ไม่ได้ลูกจ้างก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน อันนี้มันเป็นคุณธรรมเบื้องต้นแล้วซึ่งมันเป็นศีลธรรม ฉะนั้น ไม่ใช่ว่าพุทธองค์จะสอนระดับสูงทั้งนั้นเลยหมดกิเลสอาสวะกิเลสก็หาไม่ ท่านสอนขีปฏิบัตินี่การอยู่กันระหว่างครอบครัวผัวเมียนี่ ท่านก็สอนนะธรรมะของฆราวาสนะ แต่ทีนี้ฆราวาส ไปเอา ธรรมะของผู้ปฏิบัติ เอามา เพ้อฝันตัวเองแล้วจะเป็นอย่างนั้นมันซึ่งเป็นไปไม่ได้นะเรามีครอบครัวแล้วเรามีสามีภรรยาแล้วอยู่ด้วยกัน ถ้าสามีภรรยามีคุณธรรม นายจ้างลูกจ้างมีคุณธรรม ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วนี่เกิดสันติสุข ครอบครัวสันติสุข บ้านเกิดสันติสุขธุรกิจเกิดสันติสุข เนี่ย มันก็เลยเป็นบุญด้วยเป็นกุศลไปด้วยในตัวถ้าเราเข้าใจ ทำด้วยความเข้าใจ ถ้าทำด้วยไม่เข้าใจมีแต่การเอารัดเอาเปรียบคดโกง ทำให้นายจ้างฉิบหายไป แล้วลืมไปว่าตัวเองเนี่ยมันเป็นบ้านของตัวเองเหมือนกับเรานั่งเรือลำเดียวกันเนี่ย นะถ้าเรือไปไม่รอดเราก็ล่มกันหมด ฉันใดก็ดีนะไม่ว่าสังคมใดแหละสังคมประเทศก็เช่นเดียวกันสังคมวัดวาศาสนาก็เช่นเดียวกัน แต่โดยส่วนมากแล้วนะถ้าเราไม่พิจารณากันดีๆปฏิบัติให้มันถึงจริงๆอย่างการยกตนข่มท่านอย่างนี้ นะ หลายๆแห่งจะเป็นอย่างนั้น เอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นน่ะอย่างนั้นมันแสดงถึงจิตใจมัน ลามกอย่างเป็นอย่างนั้น ซึ่งโลกความจริงมันก็ต้อง ปรากฏขึ้นมาวันใดก็วันหนึ่งมันส่อสันดาน ถึงความเป็นคน เอารัดเอาเปรียบ ใครจะชิบหายก็ช่าง ขอให้ข้าเจริญมันซึ่งมันก็ไม่เจริญหรอกเจริญไปไม่ได้หรอกนะฉะนั้นการสละเนี่ย พระพุทธองค์จึงบอกให้เราเรียนรู้ อารมณ์ระหว่างการให้ กับอารมณ์ในการที่เราจะเอา มันต่างกันนะ เพียงแต่ปฏิบัติตื้นๆนี่แหละ ไม่ว่าสิ่งใดๆก็ตามแหละ ถ้าเราจะ เอานี่ เหมือนกับเราจะไป ผ่านเดินรั้วเข้าไปแล้วก็เห็นน้อยหนามันลูกโตๆขึ้นมาจิตมันคิดแล้ว เดี๋ยวฉันจะเอาเนี่ยเห็นไหมมันเดือดร้อนแล้ว ทีนี้ผู้ที่ถูกขโมยไปก็ บ่นเพ้อ ต่อไปกลับนั้นมันก็ตามสนองอีกไอ้คนที่เป็นอย่างนั้นน่ะเห็นไหม เห็นไหมล่ะอย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นพวกเราเนี่ยถึงแม้เราจะอยู่ในต่างประเทศก็ตาม เราก็ไม่ทิ้งวัดวาศาสนาถึงแม้ไม่มีวัดเลยซึ่งอาจารย์ก็สอนไว้ว่าเอาบ้านตัวเองให้เป็นวัด อย่างอยู่ประเทศอังกฤษอย่างเงี้ยนอร์เวย์ฤดูหนาวผ่านมา หิมะเต็มไปหมดแล้วไปไหนก็ไม่ได้ ก็ไหว้พระสวดมนต์ในบ้านตัวเองนั่นแหละเจริญเมตตาภาวนา ในบ้านตัวเองนั่นแหละอย่างนี้เป็นต้นเรียกว่าเรารู้จัก เราศึกษารู้จัก ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้ว วัดก็เลยอยู่ในใจของเราได้ แต่เราก็ไปเหมาอีกละ ไปเหมาว่านู่นวัดอยู่กับพระสงฆ์นู่น แท้ที่จริงแล้วพุทธองค์สอนต้องการสอนให้มาเข้ามาถึงจิตใจของตัวเราเอง และมันก็สายแสงออกไปข้างนอกนี่ มันเป็นอย่างนั้น ฉะนั้นชาวพุทธของเราให้พากันศึกษา อย่าไปเถียงกัน อย่าไปเอาต้นเป็นปลายอย่าไปตายเอาปลายเป็นต้นนะพุทธองค์สอน เบื้องต้นทำกลางและที่สุด ศีลก็เช่นเดียวกันสมาธิก็เช่นเดียวกันปัญญาก็เช่นเดียวกันนะ มีสามอยู่ตลอด มัชเชกัลยาณังปริโยสานะกัลยาณังทำคำสั่งสอนของพระองค์นั้นงามทั้งเบื้องต้น งามทั้งท่ามกลาง และงามทั้งเบื้องปลาย ถ้าเราเห็นอย่างนี้ พวกเราในยุคนี้สมัยนี้ใช่ไหมโลกโซเชียล โดยเฉพาะญาติโยมชาวพุทธแล้วนะ ย้อนแย้งกันขัดแย้งกัน แล้วเกิดอะไรล่ะ เราต้องการความสุขไม่ใช่หรือ เราไปฟังครูบาอาจารย์พูด ถ้าดูให้จิตใจของเรานั้นเกิดความสงบเยือกเย็นลง ไม่ว่าท่านอาจารย์องค์ไหนแหละนะ ถ้าเราไปแล้วจิตใจเราสงบร่มเย็นลงเย็นลงเย็นลงคำดาวคำดาวลง นะ อันนั้นแหละเป็นผล แต่ถ้าเราไม่เข้าใจเราก็เอา วัตถุไปถมกัน อวด รวยกันนะ ถ้าอย่างนั้นมันเพี้ยน มันเคลื่อน อย่างสมมติมีผู้ดีผู้หลากมากดีเป็นดาราซุปเปอร์สตาร์มาทำบุญทำทาน ไอ้คนที่ไม่รู้อีโหยนี่ก็แห่กันไป แห่กันมาแห่กันไปแห่กันมามันได้อะไรบ้างนะ รู้ตัวหรือเปล่านะถ้ามันในความสงบร่มเย็นขึ้นมาแล้วนะมันไม่ต้องขนาดนั้นหรอกอยู่คนเดียวก็เป็นสุขนะ อยู่สองคนก็เป็นสุขเพราะมันเป็นธรรม นี่ธรรมคืออะไรล่ะเห็นใจเขาเห็นใจเรา คำว่าเห็นคำว่าธรรมนะ เราจะไปยึดเราจะไปตีความว่าธรรมะธรรมะนะ หรือบางทีเราไปเหมา รวมไปเลยว่าธรรมะอยู่ที่วัดธรรมะอยู่กับพระพุทธเจ้าธรรมะอยู่กับอาจารย์ซึ่งอาจารย์พูดในหลายแห่งว่าอย่าไปยึดติดตัวบุคคล อาจารย์เรานะเป็นตัวบุคคล เอาธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั่นแหละเป็นหลักเป็นเกณฑ์นะ ถ้าเราไม่เข้าใจเราก็บอกอาจารย์ลูกศิษย์คนนั้นลูกศิษย์คนนี้ แท้ที่จริงมันก็คือลูกศิษย์พระพุทธเจ้านั่นแหละนะไม่ว่านิกายไหนไม่ว่าประเทศใด ถ้าพุทธนะ มันเป็นอย่างนั้นเราทำด้วยความเข้าใจ ทำด้วยความเข้าใจเป็นยังไงอาจารย์เหมือนกับเราทำอาหารนี่แหละ เราเรียนรู้มาแล้วเอาอะไรลงก่อนเอาผักหอมลงก่อนเอาน้ำมันเอาคลุกใส่ก่อนเอาเนื้อใส่ทีหลังคลุกเคล้ากันเข้าไปนี่เรียกว่าทำด้วยความเข้าใจ ฉะนั้นชาวพุทธเราเนี่ยเข้าใจ ทาน ดูใจของเราเนี่ยในการที่อยากจะให้ เป็นหลัก ไม่ใช่ไปดูของภายนอกว่ามันรวยมันมาก ร้อยล้านพันล้าน อันนั้นมันนอกนะ ต้นขั้วมันจริงๆคือใจอารมณ์ที่อยากจะให้เมื่อให้แล้ว กับผู้ที่ท่าน มีศีลใจเราก็เบิกบานนี่เรียกว่ารู้จักหลัก สมาธิก็เหมือนกัน เราจะบริกรรมอะไรก็ช่าง นะยุบหนอพองหนอสัมมาอรหังก็ช่าง นะมะพะทะก็ช่างดูลมหายใจก็แล้วแต่ แต่มันจะมีจุดศูนย์รวมมันก็คือความสงบ ที่มันเกิดผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานขึ้นมานั่นอันนั้นคือศูนย์กลาง แต่ยังไม่ใช่ที่สุด นะ ความสงบอันนั้นนะ มันสามารถที่จะแตกลายออกไปในการพิจารณากายมั่ง พิจารณาธาตุบ้างพิจารณาขันธ์มั่ง พิจารณาอายตนะมั่งเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานั่นหลักของสมาธิ นะเรียกว่าปัญญา บางทีความสงบเกิดขึ้นแล้วนะเอาไปพิจารณากายนี่เรียกว่าสมาธิอบรมปัญญาความสงบเกิดขึ้น แล้วไปพิจารณากาย ขั้นที่สามก็คือเห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่มีสรรพสิ่งใดๆจะ จีรังยั่งยืนถาวร นะเกิดขึ้น เปลี่ยนแปลงแล้วก็สลายไปนี่อันนี้เรียกว่าศีลสมาธิปัญญา แล้วทำยังไงล่ะผลมัน เบาเย็นสบายไม่ยึดติด อย่างที่สมมติว่าแก้วมันแตกในร้านเรานี่จานมันแตกปุ๊บเราบอกไม่เป็นไรหรอก นะเดี๋ยวซื้อมาใหม่นี่ อารมณ์เช่นนี้แหละ หรือว่าเราไปเห็นว่าลูกน้องเรา มันทำไม่เข้าท่าเข้าทางมั่งใจเราก็ปลงลงไป นะ ไม่เป็นไร นะ อย่างนี้ แล้วใจเราก็ไม่กระเพื่อมไม่หวั่นไหว เริ่มต้นใหม่ นี่ฉะนั้น ทุกขั้นตอนที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้นะ ศีลสมาธิปัญญาเมื่อเราสามารถรวบรวมได้ก็เป็นหนึ่ง อยู่ที่ใจเรา นะ ทำคำสั่งสอนพระองค์ก็เหมือนกัน สิ่งที่เราทำมาตั้งแต่เริ่มต้นนะ พุทธังธัมมังสังฆังรวมลงเป็นหนึ่งนะอนิจจังทุกขังอนัตตารวมลงเป็นหนึ่งสรุปแล้วก็คือหนึ่ง หนึ่งคือหัวใจเรานี่ ถ้าเราเห็นความคิดของเราแล้ว พอมันเกิดขึ้นกระทบเกิดขึ้นอะไรเกิดขึ้นก็ตามเจ็บไข้ได้ป่วย ล้มหายตายจาก เราก็คิดเป็นปัญญาว่าเราก็จะตาย นะเราก็จะเจ็บ แต่ก่อนที่มันจะเจ็บจะตายนี่ดิ เราจะทำอะไรไว้ นะเพื่อเป็นทรัพย์ในดิน สินในน้ำสำหรับเราในการที่เราจะไปสู่ภพภูมิใหม่ ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วนี่ เราอยู่ด้วยความรู้อยู่ในโลกใบนี้แต่ก่อนเรามาเกิดในโลกใบนี้เราก็ไม่รู้นะ พอเราได้ยินได้ฟังอายุเราปูนนี้แล้วนะเราเรียกว่าเตรียมตัวในการที่จะละโลกนี้ไปเหมือนกับเราจะเดินทาง ถ้าเราอยู่ฟลอริดาเราจะเดินทางกลับไปประเทศไทยเราก็เตรียมตัวแพ็คกระเป๋า ในการที่จะขึ้นเครื่องบิน นั่นแหละ สมมติอยู่เมืองไทยก็แพ็คกระเป๋า ให้เรียบร้อยสบู่ยาสีฟันกางเกงในถุงเท้า ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ต้องไปซื้อที่อื่น นะเพราะชีวิตหลังความตายนั้นไม่มีแมคโครโลตัส ให้เราได้ซื้อ นะไม่เหมือนกับเราเป็นมนุษย์ฉะนั้น อยากจะทำอะไรอยากจะได้อะไรทำตอนเป็นมนุษย์ทำไม การเป็นมนุษย์เพราะมนุษย์มีร่างกาย แต่เราเทพเทวดานั้นมีแต่จิต ไม่มีร่างกาย เนี่ย คิดอยากได้อยู่อยากจะทำอยู่อย่างวันนี้ เรามาแผ่เมตตาให้กับวิญญาณทุกวิญญาณสรรพสัตว์น้อยใหญ่ แล้วก็เป็นวัน ข้าวประดับดินด้วยคืออุทิศถึงญาติโกโหติกา ฉะนั้นผู้ที่ตายไปแล้วนะ จะรับรู้ได้ด้วย จิตของเราที่เราส่งไปให้ โดยการระลึกนึกถึงท่าน ตลอดถึงวิญญาณ ที่ไม่มีร่างกายสัมภเวสีสัญจรเหมือนกับคนไร้บ้านขาดบ้านเลย เขาได้เห็นแบบนั้นเขาได้รับแบบนั้น เขาก็อนุโมทนากับเรา ทำให้กิจการของเราเจริญรุ่งเรืองดังนี้เป็นต้น ฉะนั้นในวันนี้ พวกเราทั้งหลาย ได้พากันมาประพฤติปฏิบัตินะ จริงอยู่ทำที่วัด ก็ได้ ทำที่อยู่อาศัยของเราทำให้ธุรกิจของเราเจริญก้าวหน้าซึ่งอาจารย์พูดอยู่เสมอว่า ร้านอาหารไทยที่ไหนก็ตาม เก่งกับเฮงนี่ นะ เก่งจริง ขยันจริง แต่ถ้าไม่มีทุนเดิมค้ำอุปถัมภ์ค้ำชูแล้วนี่นะ ก็ได้เฉพาะแค่นั้นแหละ ถ้ามันได้ทั้งบุญ ทั้งบารมีด้วย อันนั้นถึงจะสมบูรณ์แบบดังนี้เป็นต้น ฉะนั้นต่อจากนี้ไป ญาติโยมทั้งหลายพากันตั้งใจในการแผ่เมตตาอีกครั้งหนึ่งนะ ออกจากใจของเราเนี่ยให้มีประมาณ นึกถึงพ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติสนิทมิตรสหายแต่จะมีปัญหาว่าเอ้าอยู่ประเทศอเมริกามันจะถึงหรืออาจารย์ วิญญาณเขาไม่มีประเทศ เหมือนกับอากาศธาตุนี่ เห็นไหม ถ้ามันถึงด้วยใจของเราที่เรามุ่งมั่นน่ะ มันก็เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นแล้วจะรู้ได้ไงอาจารย์ เวลาเรานอนหลับเราฝัน นะอย่างวันก่อนที่อาจารย์จะมา อังกฤษอเมริกานี่ ลูกศิษย์ทำบุญอย่างนี้แหละแล้วฝันเห็นพ่อเห็นแม่ แต่งตัวสวยงามลากกระเป๋าเหมือนกับจะขึ้นเครื่องบินนี่เห็นไหมนั่นละ อันนั้นร้อยครั้งพันครั้งถึงจะปรากฏให้เราได้รู้ได้ทราบ แต่อย่าไปถามกันมันไม่มีกล้องโทรทัศน์ส่องหรอกว่าพุทธตายไปแล้วจะได้รับหรือไม่ได้รับเลยพากันถามกันอยู่นั่นแหละถามไปถามมา ถามไม่แล้วไม่เลิกเหมือนกับคนตาบอดนี่แล้ว ถือไฟฉายอยู่มันก็ไม่เห็นแน่นี่ เพราะตาเจ้าของบอด ฉะนั้นถ้าเราเป็นพุทธมามกะนี่เหมือนกับเรามีตานี่ เพียงแสงหิ่งห้อยเราก็เห็นแล้วนะอย่างนี้เป็นต้น เลยไปถามกันอยู่นั่นแหละถามไม่แล้วไม่เลิกอยู่นั่นแหละถามครูบาอาจารย์ถามไปถามมาเหมือนผีบ้า แต่ไม่กลับมาดูตาตัวเองว่าตาตัวเองเป็นอะไร งงๆเศร้าๆไปอย่างสั้นล่ะ อย่างนี้เป็นต้น